คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคกลาง มีกำหนดการลงพื้นที่พบประชาชน ณ จังหวัดเพชรบุรี ในวันศุกร์ที่ 10 มีนาคม 2566 ดังนี้ เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที รับฟังการดำเนินงาน และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยว ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ภายหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ณ ห้องประชุมพริบพลีชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี เวลา 13 นาฬิกา 45 นาที รับฟังประเด็นการอนุรักษ์โบราณสถาน และการส่งเสริมการท่องเที่ยว ณ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรี เขาวัง อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี เวลา 15 นาฬิกา รับฟังและติดตามกระบวนการจัดการชมพู่เพชรสายรุ้ง และกระบวนการจัดการป้องกันกำจัดแมลงวันผลไม้ในชมพู่เพชรสายรุ้ง ณ ตำบลหนองสโหน อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ไปด้วยมิตรไมตรี ปฏิบัติต่อทุกคนในพื้นที่อย่างเป็นกัลยาณมิตร